ขายของได้ใน TikTok ต้องทำอย่างไร EP ที่ 15 ค้นหา ตนเอง สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity 88 Partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพ วันนี้นะครับก็มาในหัวข้อเรื่องของการ ค้นหาตนเองนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมเชื่อว่าวันนี้หลาย ๆ คนกำลังหลงทางในการที่จะเข้ามาสร้างรายได้กับ TikTok เนาะแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นสายอยากเข้ามาขายของใน TikTok หรือว่าทำในหน้า TikTok Shop หรือว่าจะเป็น seller ก็แล้วแต่ วันนี้เพื่อนๆต้องลองค้นหาตัวเองให้ได้ก่อนว่า วันนี้เราเข้ามาใน TikTok เนี่ย เราจะเป็นผู้เล่นเพื่อขายในรูปแบบไหนหนึ่งคือเราจะเป็น นักสร้างตัวตนออกมาขายออกมาไลฟ์สดออกมารับรีวิวสินค้า หรือว่านะครับเราจะเป็นคนในกลุ่มที่ 2 ก็คือว่า เราเป็นนักทำคลิปวิดีโอนะครับเราทำนักทำคลิปวิดีโอทำคลิปแนบลิงก์หรือว่าเราหาคลิปมาทำคลิปเองตัดต่อคลิปเอง แล้วเราก็แนบลิงก์สินค้าใน TikTok นะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆเองเนี่ยไม่ได้เป็นสายที่จะเข้ามาไลฟ์สดหรือว่ารีวิวสินค้าเนี่ยนะครับหรือว่าคือการรีวิวสินค้าทุกคนรีวิวอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายเพื่อขึ้นมาไลฟ์สดนะครับไม่อยากจะมาไลฟ์สด ไม่อยากจะมาสร้างตัวตน คืออยากมาทำคลิปโพสต์ขายหรืออะไรก็แล้วแต่ แนะนำว่านะครับหาตัวเองให้เจอว่าเราเองต้องการเป็นคนเข้ามาสร้างรายได้ในรูปแบบของการขายสินค้าใน TikTok แบบไหนนะครับถ้าเป็นแบบ การสร้างตัวตนก็ต้องรีบเรียนรู้การสร้างตัวตน รีบทำคลิป รีบขึ้นไลฟ์สดนะครับหรือว่าอยากมีผู้ติดตามไวๆอยากมีตัวตนไวๆก็อาจจะต้องไปทำ PK หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มีคนเห็นเราไวๆเพื่อจะได้มีผู้ติดตาม แต่ถ้าเราไม่ใช่คนกลุ่มที่ 1 เราเป็นคนกลุ่มที่ 2 เราเข้ามาเพื่อ ทำคลิปรีวิว แนบตะกร้าสินค้า แล้วก็นำคลิปเหล่านี้ไปโปรโมทยังช่องทางต่างๆนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าการทำ Affiliate นอกระบบนั่นเอง ก็รีบทำนะครับ อย่า เสียเวลานานนะครับ อย่ามัวแต่ไปหลง กิจกรรมต่างๆที่มี เพราะว่าวันนี้เราเข้ามาเนี่ยเราจะมึนงงเพราะว่ามีแต่ คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าถ้าเราอยากขายได้เราต้อง สร้างตัวตน โดยเฉพาะผมเองผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเรามีการทำตลาดในหลายรูปแบบ จะเป็นแบบยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืน หรือจะฉาบฉวยหรือไม่ฉาบฉวยนั้นน่ะผมมองว่าเราได้เงินไวเราก็มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวเนาะผมมองในมุมนี้มากกว่านะครับก็สาระดีๆมีที่นี่ในตุ๊ก Infinity 88 ฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost เจอกันในคลิปต่อไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ